สวัสดีครับเพื่อนๆผม NineT พาเที่ยว channel นะคะ วันนี้นะคะผมก็ พาเพื่อนๆนะครับ มา ไหว้พระนะคะ ที่เซียนแปะกงนะครับ ที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ แต่เนื่องจากว่าวันนี้โอ้โหคนเยอะมากนะครับ ผมยังเข้าไปข้างในไม่ได้นะคะ ผมก็เลยนะคะ มาถ่ายภาพ ปลานะคะให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ คลิปนี้เอาปลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ดูปลาดูเรือชมวิว ด้านนอกก่อนนะครับ อันนี้ผมมาริมน้ำนะคะ พาริมน้ำ ของศาลเจ้าเซียนแปะกงนะครับ ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ นะ พามาดูบรรยากาศรอบนอกก่อนครับ รอบนอกนี่ก็จะเป็นพวกศาลานี้นะคะ อันนี้ก็คือข้างในนะคะ เป็นศาลเจ้านี่คืออยู่ข้างในนะครับ
พ่อแม่แล้วป้าเนียนก็เป็นใช่ไหม
เนี่ยนะคะ อันนี้คือบริเวณนะคะ ศาลเจ้านะคะวันนี้คนเยอะมากนะครับ ถ้ามาเสาร์อาทิตย์นะคะ ให้มาเช้าๆหน่อยนะคะ มาสายๆไม่มีที่จอดรถนะครับ นะให้ดูปลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ถ้าผมเข้าไปภายในวัดเอ่อภายในศาลเจ้าได้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ใหม่ครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับ รอบๆนะครับ
แม่เขามาไม่ใช่ที่เดิมแม่เขามา
นี่นะครับ ริมน้ำนะฮะ คลิปนี้คงจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้รอชมคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายครับ